สำหรับพี่ๆที่อยากเติมเงิน พับจี มีช่องทางการเติมเงินแล้วนะครับ แอดไลน์ไปที่ RICHMAN SHOP มีโปรโมชั่นมากมายไปเลือกกันเลยครับ สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนกับเรา
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。もっともう戻れなくたって忘れないで。でも気持ちを伝え。
นะคะสวัสดี เนี่ยเขาขำอะไรเนี่ยเขาขำอะไร เนี่ยขำอะไร ต่อซอฟฟี่เกมหนึ่งนะ บอก ตายตายแล้วค่อยลงตอนลง
อย่างแย่
เดี๋ยวเขาบอกน่ารัก ทามมี่ลิลลี่ค่ะพี่มิ้นลิลลี่ลิลลี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทามมี่ ลิลลี่น้องลิลลี่จะมาพามาซอมบี้
คุณเนมคุณอยู่ไหน
Watch out!
จุด L เหมือนเดิมครับผม
แต่เนี่ยพ่อเป็นซอมบี้แน่เลย
Marked a location.
ใครมาจุด L ขา
Rendezvous at Rendezvous at A.
ใครมาจุดใครมาจุด B ขา
Rendezvous at A.
แตกนะคะ พูดเลย
Rendezvous at A.
ว่าผมจะไม่เป็นซอมบี้นะคะนี่ เอ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
พ่อวิ่งไปทำไม
หนูก็หนูไม่เป็นแต่ตอนนี้มันมีคนกัดกัน พ่อพ่ออยู่จุดไหนอ่ะ
นี่อยู่จุดเอจุดเอมาหาพ่อเร็ว
หนูเป็นหนูหนูเป็นกุ้งนะ
นี่ไงไปหาพ่อนี่
มีเพื่อนกุ้งด้วย
Marked a location.
มาเร็วมา
ทามมี่พี่ญาญ่ามาด้วยไหมคะ
พี่ยาย่าไม่มาค่ะพี่ยาย่าเป็นหวัด ว่าใครจะกลายเป็นซอมบี้กันนะไม่เป็น โจมตีแค่สองครั้งซอมบี้ตายนะพ่อ โอ๊ยตายเลย โอ๊ยอย่าลงไปข้างล่างมันน่ากลัว พ่อช่วยหนูด้วย พ่อคิดว่าหนู เอ็ม วี พี ไหม เอ็ม วี พี อยู่แล้ว อันดับหนึ่ง วันนี้ซ้อมแบ็คพิงค์นั่นแหละ
นะเต้นเต้นเต้น
หลัง stream
เออจริงเนี่ยต้องเต้นด้วยเหรอ
หลัง stream ค่ะผม
พอแล้ว เป็นข้าว
อยากยิงเจ้าของเครื่องครับ
โอ้ย อยากยิงหัวเครื่อง เอฟ ซี หัวเครื่องค่ะหัวเครื่องสวยมาก
เออเอเอฟซี
หัวเครื่องหล่อมากครับ
อะไรหรอสวย
หัวเครื่องเป็นผู้ชายครับ
เครื่องสวยยังกับนางแบบ
สวยแบบหมีเลยครับ
นางงามจักรยาน เจ็บพี่
นี่แก่มากเลยนะ
ใช่ สี่สิบเก้าอ่ะ
ยังหนุ่มอยู่เลยนะ
เอ้ากระสุนผมล่ะกุ้ง ขี้ขโมยจริงๆปืนไปได้ขโมยกระสุนผมเฉย
เฟี้ยวเลยนะ
รู้ทำไมมันเฟี้ยว
เฟียวไม่เฟียวก็ทำแฟนคุณเลี้ยวล่ะ
ไม่อาบน้ำก็เลยเฟี้ยว ตัวไม่เปียก
มันกินเกี๊ยวใช่ไหม
อันตรายอันตรายอันตราย
อันตรายเป็นเพลงเลยไง หมายจัด
เจ็บ
หัว
อันตรายอันตรายเลย พี่แนขึ้นมาได้ทางหนูอ่ะทางบันได
อันตราซาว
เฮ้ยมาชุบเพื่อนมาชุบเพื่อนตัว
นี้ขึ้นมาได้
Marked a location.
นึงเว้ย
ข้างล่างพี่ข้างล่าง ไม่มีระเบิด เจ็บแล้วอะแต่ไหนไม่มี
Watch out!
โอ้สองตัวเลยว่ะ
Watch out!
หาข้างนอกตัวนึง
ไว้
หมด
แตกหนึ่งสีพี่สี
เฮ้ยเหมือนข้างหลังเลยอะ
Enemies
มานะเพื่อน
เงียบๆนะ
เงียบนะ
เมื่อกี้เหมือนมันแบบจะลากใครปะ
ก็บอกให้เงียบๆโอ้
ลากพ่อเลยพ่อไปช่วยยิงสองตัวเลยสองตัวเก็บกระบอกเดียวเลย
ดุจริง
บอทมันขึ้นไปชั้นสองแล้วเนี่ยใครจะมายิงก็มายิงได้นะเจ้าแม่บอทจะมายิงหรือเปล่า
พูดดังๆพี่
นี่เดี๋ยวเจ้าพ่อจัดการ
แล้วพ่ออะไรนี่พ่อ
เห็นเจ้าพ่อว่า
แล้วเราจะไปล่อล่าบอทให้แล้วก็ต้องไปลากบอทให้เจ้า มันอยู่ข้างล่างเหรอ มาเน่มาเน่เจ้าบอทแกไปดีนะ ตามฉันมา เอ้ยบอทบอทมันเชื่อฟังอ่ะ
เขาเจ็บมากเลย
ทามมันไม่ใช่บอทนะเนี่ย
บอท
บอทอะไรมันกระโดดได้ด้วยเหรอ
ได้มันตกพ่อ
Marked a location.
มันตก
เดี๋ยวนี้บอททำได้ทุกอย่าง
ก็มันโหด
อยากได้กระเป๋าพ่อทำอยากได้ทำกระเป๋าไทม์อ่ะ
กำลัง โอ้พ่อมันหาแล้วนะ คิดว่าพี่แนนหน้าเหมือนป้าใครคิดว่าพี่แนนหน้าสวย
ได้แต่ไม่ตาย พี่บอกยิงได้แต่ไม่ตายทำ
กดหนึ่ง
สวย
ใครคิดว่าพี่แนนหน้าไม่สวยกด หนึ่งใครคิดว่าหน้าพี่แนนเอ้ยใครคิดว่าหน้าพี่ แนน
พี่เนี่ยเขาออกจะสวยทำ
สวยกดหนึ่งใครก็คิดว่าว่าหน้าพี่แนนไม่สวยกดสองเอาพี่เขากำลังกดสองกันเต็มเลย
พี่แนนเขาออกจะ
เฮ้ยน่ามีคนพิมพ์ชมมาเต็มเลย
พี่แนนเขาออกจะสวยที่สุดในสามโลก
ตัวที่สุดในสามโรคโรคมะเร็งโรคไตโรคความดัน
แอะ
แต่แต่พ่อแต่แต่พี่แอลอ่ะสวยสุดในห้าโลก
โรคมะเร็งโรคไตโรค
โลกเยอะกว่าอีก
เยอะกว่าอีก
โรคความดันโรค
โลก
โรคเบาหวาน
โลกโลกโลกชอบแอลหนุ่ม
ใช่
แค่เองอ่ะ
ใช่ค่ะพี่ลายพี่แนน
เอ๊ะเอง
เอง เองเขาเองอ่ะตัวเองโลกไหนตัวเองประจำอ่ะแล้วทำนะ
อืมใช่
Enemies ahead!
ไปแล้วหนึ่ง
อีกหนึ่งอ่ะ
อีกหนึ่งตายไปแล้ว
ว้าว
Ciao.
โอ้โห
เดิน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 
โดนดัก โดนนัดดักอยู่นี่ต้นไม้ ทำหน้าพ่อ โอ้เนี่ยมาแล้วนะทำมาแล้วนะ
อ๋อมันโดดอ่ะ
ไม่โดนอ่ะ
โหเพื่อนเพื่อน
พี่แนนไม่เดินตามมา
อ่ะเพื่อนให้ของแอดซ้ำเราเลย
โดดพี่แนน
โดดพี่ที
โดด เออตัวเองพี่แนน
อยู่ข้างบนอ่ะดิ
เอลมีผี ไม่ถ่ายทำอ่ะ เต้นแบ็คพิงหรือเปล่า
จะได้แมงพริกเหรอ
เพลงเดียว
จัดไป
ให้ยีเลนเต้นเพลงเดียว
จัดไปจัดไป ไฮไลท์แดดเหรอ นี่ เออเออ เออ เออเออเออต่อต่อตูดต่อตูดต่อตูดด้วยเออ
ซ้อมมาตั้งแต่เช้ากว่าจะได้เต้น
อ่าจัดไปเต้น
ว่ามันเต้นยังไง
เอาก็ซ้อมซ้อมให้
หนูเต้นไม่ทันน่ะ
เอาที่พอทันน่ะ
ตอนนี้ไม่เต้นแล้วกัน ตอนนี้มันนั่ง
Like that, like that. 더 캄캄한 이곳.
So what you trying to do to me? It's like we can't stop, we're enemies, but we get along when I'm inside you. You're like a drug that's killing me. I cut you out entirely, but.